หืม ทำไมเวลาอ่านหนังสือมองเห็นไม่ค่อยชัดนะ พอลองยื่นออกมาไกลๆหน่อย อืม รู้สึกชัดขึ้น ไม่นะ อาการแบบนี้เราถึงวัยที่มีสายตายาวแล้วเหรอเนี่ย งานนี้ต้องลองเช็คอายุของดวงตาสักหน่อยแล้ว ลองถือโทรศัพท์มือถือในระดับสายตา ให้ตั้งมุมฉากกับพื้น โดยเช็คระยะห่างดูว่าระยะไหนที่เรามองเห็นตัวหนังสือชัดที่สุด ถ้าระยะห่างอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เซนติเมตร แสดงว่าอายุดวงตาของคุณอยู่ในช่วง สามสิบ ปี พยายามอย่าใช้สายตาเพ่งมองหนักมากเกินไป ควรใส่แว่นตาเพื่อช่วยลดการเพ่งมอง ระยะห่างอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เซนติเมตร แสดงว่าอายุดวงตาของคุณอยู่ในช่วง สี่สิบ ปี ในเวลาปกติอาจจะรู้สึกอ่อนล้าที่ดวงตา ลองละสายตาจากสมาร์ทโฟน หรือหน้าจอคอมพิวเตอร์ และมองไปที่ทิวทัศน์ในระยะไกล เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อดวงตาดูนะคะ ได้เท่าไหร่คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ ใครได้มากกว่า สามสิบ เซนติเมตร เดี๋ยวมาต่อใน อี พี ถัดไปค่ะ